เอวัมเมสุตัง
เอกังสมยังภะคะวาภาราณสิยังวิหรติอิสิปตเนมิคทาเยตัตระโขภะคะวาปัญจวัคคีเยภิกขุอามา
ฉันคิดว่า การพัฒนาสมาธิแก่ผู้เรียน โดยใช้บทสวดธัมมจักกัปปวัตตนสูตร เป็นเครื่องมือสำคัญในการพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างยิ่ง โดยเฉพาะเมื่อผู้เรียนได้สวดมนต์แล้ว จะพัฒนาในเรื่องของคุณศัพท์สงฆ์โดยการที่นักเรียนสวดมนต์นั้น นักเรียนต้องมีจิตจดจ่อมีสมาธิในการสวดมนต์ ซึ่งจะทำให้เด็กใฝ่รู้ใฝ่เรียน มีการจดจำในสิ่งที่เรียนได้อ่านได้เรียนรู้ได้มากยิ่งขึ้น การที่นักเรียนสวดมนต์อย่างสม่ำเสมอ จะทำให้เรียนรู้จักการฝึกตนเองให้เป็นผู้ที่มีวินัยในตนเอง และสุดท้ายก็คือ การที่เรียนสวดมนต์และนั่งสมาธิ จะต้องใช้ความอดทนในการสวดมนต์ที่เนื้อหามีความยาว บวกกับการนั่งสมาธิ ที่นักเรียนต้องรู้จักอดทนอดกลั้น จะทำให้นักเรียนรู้จักมีจิตใจที่สงบ เยือกเย็นมากยิ่งขึ้น ประโยชน์ในการเข้าร่วมโครงการในครั้งนี้นะคะ คือ หนึ่ง สมาธิคือเครื่องมือสำคัญของผู้เรียน ซึ่งจะช่วยให้ผู้เรียนนั้นมีจิตจดจ่อในการเรียนรู้ สามารถจดจำในสิ่งที่รู้ได้ยิ่งขึ้น มีเหตุมีผล มีสติ มีสมาธิ และสุดท้ายคือก่อให้เกิดปัญญาในการแก้ปัญหา ข้อที่สองก็คือ ช่วยให้นักเรียนมีความอดทนอดกลั้น สามารถควบคุมอารมณ์ได้ดี ซึ่งเดิมโรงเรียนจะมีเด็กทะเลาะวิวาทกันบ้าง แต่ปัจจุบันนี้ไม่มีนักเรียนทะเลาะวิวาทกันแล้ว เนื่องจากเด็กมีจิตใจที่สงบลง สามารถมีความอดทนอดกลั้น และก็เข้าใจซึ่งกันและกันมากยิ่งขึ้น สาม ในการสวดมนต์ทุกสัปดาห์จะทำให้เด็กรู้จักการมีระเบียบวินัยในการสวดมนต์ ซึ่งจะพัฒนาระเบียบวินัยต่างๆร่วมด้วย ทำให้เด็กได้พัฒนาที่ดียิ่งขึ้นค่ะ
ดีค่ะ ชื่อเด็กชายธนภัทร ราบถาวร ชื่อเล่นชื่อบอส อยู่มัธยมศึกษาปีที่สอง โรงเรียนวัดใต้ ราษฎรนิรมิตค่ะ
ชื่อเด็กชายรัชชานนท์ เจียววงศ์กวีศิลป์ ชื่อเล่นชื่อน้องโอม อยู่โรงเรียนวัดใต้ราษฎรนิรมิต อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ
ในช่วงเวลาที่สวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร นักเรียนมีความรู้สึกอย่างไรเพราะอะไรครับอขอบอสก่อน
ครั้งแรกก่อนที่จะสวดนะคะ ก็รู้สึกกังวลและไม่ผ่อนคลายอย่างมากเลยค่ะ แต่พอเห็นบทสวดนะคะ รู้สึกว่ามันยากมากๆ สวดไม่ทัน พูดตะกุกตะกัก แต่พอได้ผ่าน พอได้สวดไปเรื่อยๆนะคะ ก็รู้สึกเริ่มสวดทัน แต่ก็ยังไม่สมบูรณ์แบบอยู่ดีค่ะ แต่พอทางโรงเรียนวัดใต้ราษฎรนิรมิตได้จัดการสวดมนต์บ่อยมากขึ้น ทำให้หนูสวดได้คล่องแคล่วมากขึ้นค่ะ
พอพอบอกได้ไหมว่า อ่าในประมาณสัปดาห์ที่เท่าไหร่ที่หนูเริ่มสวดได้ดีขึ้น
สี่ห้าสัปดาห์ค่ะ รู้สึกว่าหนูคล่องแคล่วมากขึ้นค่ะ
อ่าฮะเพราะอะไรเอ่ยนักเรียนคิดว่าเพราะอะไร
เพราะว่าบทสวดนะคะ มันทำให้เรามีสมาธิมากขึ้นค่ะ
อ่าแล้วโอมล่ะครับ
ก็ตอนแรกนะคะที่ยังไม่ได้รู้จักจากบทสวดเนี่ยคือเป็นคือเห็นแล้วนะคะว่ามีความยาวมากๆบทสวดนี้มีความยาวและมีความยากอยู่แล้วค่ะหนูเลยแอบกังวลเล็กๆว่าหนูอ่ะจะสามารถสวดได้เหมือนคนอื่นๆหรือเปล่าหรือว่าจะสวดได้เหมือนตามเพื่อนเพื่อนหรือเปล่าค่ะ
แล้ว เพราะอะไรถึงมี สามารถสวดได้คล่องขึ้นนักเรียนคิดว่าเพราะอะไร
เพราะว่าการสวดมนต์เนี่ยของโรงเรียนวัดใต้ราษฎรนิรมิตนะคะ ก็คือสวดเป็นอาทิตย์ต่ออาทิตย์นะคะก็คือมีความเคยชินอยู่แล้วค่ะแล้วก็รู้สึกว่ามีสมาธิมากขึ้นค่ะจากการท่องบทสวดค่ะจากการสวดบทสวดนี้ค่ะ
บอสบอสมีนิสัยอะไรที่ดีขึ้น
สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างเห็นได้ชัดนะคะ คือด้านอารมณ์ค่ะ เพราะว่าหนูเป็นคนที่อารมณ์ร้อน แต่พอได้สวดบทนี้นะคะ รู้สึกว่าใจเย็นขึ้นมากค่ะ แล้วก็มีสมาธิ มีสติ เข้าใจในการเรียนการสอนมากขึ้นค่ะ
แล้วโอมนะครับ
ก็มีความรู้สึกที่ ดีขึ้นค่ะแล้วก็มีอารมณ์ที่ใจเย็นขึ้นค่ะมีสติค่ะแล้วก็สามารถจดจ่อกับสิ่งที่ทำได้ได้ดีค่ะ
นักเรียนคิดว่าการสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตรเนี่ยมีผลดีต่อ นักเรียนอย่างไรบ้างครับ
ผลดีที่ได้จากบทสวดนี้นะคะ สิ่งที่เห็นได้ชัดคืออารมณ์ค่ะ อารมณ์ที่เปลี่ยนไปในทางที่ดีอย่างมากค่ะ แล้วก็มีสติ มีสมาธิมากขึ้น เข้าใจในการเรียนการสอนมากขึ้นค่ะ มันทำให้มีผลดีต่อการใช้ชีวิตของหนูมากๆเลยค่ะ ทั้งด้านอารมณ์ การสื่อสาร และการเรียนค่ะ
แล้วก่อนหน้านี้บอสบอสเป็นคนยังไง
เป็นคนที่อารมณ์ร้อนค่ะ แล้วก็ไม่ชอบจดจ่อในสิ่งที่มันต้องใช้สมาธิค่ะ
ก่อนหน้านี้บอสมีนิสัยเป็นอย่างไร
เป็นคนที่อารมณ์ร้อนมากๆ แล้วก็เป็นคนที่ ชอบเหวี่ยงชอบวีนค่ะ
ครับแล้วน้องโอมล่ะครับ
ก็คือ ผลดีที่ได้รับนะคะของหนูนะคะก็คือ มีสติที่มากขึ้นค่ะมีสมาธิที่มากขึ้นค่ะแล้วก็เวลาทำกิจกรรมอะไรก็จะมีสมาธิค่ะเวลาครูสอนอะไรนะคะก็จะเข้าใจในบทเรียนมากขึ้นค่ะเพราะว่ามีสมาธิค่ะ
แล้วคิดว่าโครงการนี้เป็นอย่างไรบ้าง
โครงการนี้ดีมากๆเลยค่ะเพราะว่าเป็นโครงการที่สามารถทำให้นักเรียนนะคะมีสมาธิที่มากขึ้นค่ะเวลาเราเรียนอะไรจะได้เข้าใจค่ะ
แล้วบอสล่ะครับ
ค่ะทำอะไรนะคะ ทำอะไร คิด
บอสคิดว่าโครงการนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ
คิดว่าโครงการนี้นะคะเป็นโครงการที่ดีมากๆเลยค่ะเป็นการส่งเสริมเด็กไปทางที่ดีอย่างมากเลยค่ะเพราะเด็กบางคนนะคะไม่สามารถเรียนรู้ด้วยตัวเองได้ค่ะแต่พอได้สวดมนต์นะคะสามารถซอฟต์เรื่องอารมณ์ได้อย่างดีเลยค่ะทำให้เด็กคนนั้นมีสติ และมีสมาธิมากขึ้นค่ะ
โอเคครับ ขอบขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ก็อย่างแรกนะคะเอ่อปัญหาของทางโรงเรียนเนี่ยก็คือเด็กๆนักเรียนส่วนใหญ่นะคะไม่มีสมาธิในการเรียนนะคะแล้วหลังจากที่ได้รับทราบโครงการนี้ค่ะเห็นวัตถุประสงค์แล้วว่าจะฝึกให้นักเรียนนะคะมีสมาธิแล้วก็มีสติปัญญามากขึ้นซึ่งทางโรงเรียนเนี่ยค่ะก็เป็นโรงเรียนวัดนะคะแล้วก็ได้ฝึกให้นักเรียนเนี่ยสวดมนต์เป็นประจำอยู่แล้วจึงสนใจเข้าร่วมโครงการนี้ค่ะ ก็คิดว่าสิ่งที่เด็กๆจะได้รับนะคะก็คือสมาธิค่ะเด็กๆก็จะมีความสามารถในการจดจ่อและเรียนรู้ได้ดีขึ้นรวมไปถึงการมีสติปัญญาแล้วก็อารมณ์ที่ดีขึ้นนะคะการอยู่ร่วมกันในสังคมก็จะเอ่ออยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขด้วยค่ะ ก็ก่อนหน้านี้นะคะเด็กๆก็จะไม่ค่อยมีสมาธิจดจ่อกับการเรียนนะคะเวลามีเรื่องอะไรมารบกวนเนี่ยเขาก็จะเสียสมาธิได้ง่ายแต่หลังจากที่ได้เข้าร่วมโครงการแล้วก็ได้หมั่นสวดมนต์นั่งสมาธินะคะก็ทำให้เอ่อเด็กๆเนี่ยมีสมาธิจดจ่อมากขึ้นค่ะแล้วก็เอ่อลดการทะเลาะวิวาทแล้วก็มีเอ่อวิธีการแก้ปัญหาที่ดีมากขึ้นค่ะ
มีสามหลักการนะคะ คือ หนึ่ง หลักการแรกเราจะมีการบูรณาการรวมเข้าไปในกิจกรรมต่างๆที่จัดกับผู้เรียน เช่น กิจกรรมโฮมรูม หรือในรายวิชาสังคมและพระพุทธศาสนา ให้เด็กได้เรียนรู้ถึงความหมายของบทสวด และก็นำหลักการที่ได้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน สอง มีการสร้างแกนนำ โดยการสร้างแกนนำของนักเรียนเพื่อมานำสวดมนต์ และก็มีการจัดประกวดแข่งขัน แต่ละระดับสายชั้น รวมถึงมีคุณครูแกนนำในการนำสวดหรือดูแลกิจกรรม ในการสวดมนต์ และก็ข้อที่สามก็คือ จะมีการประเมินผลติดตามผล โดยร่วมกันระหว่างคุณครู นักเรียน รวมถึงผู้ปกครองและชุมชน มีการทำรายงานการดำเนินผลงานออกสู่ชุมชน ให้ผู้ปกครองและชุมชนได้รับทราบอย่างต่อเนื่อง ขอบคุณค่ะ